ธนูเนี่ยมีดาวประจำตัวคือดาวพฤษฎี คนที่มีดาวประจำตัวคือดาวพฤษฎีเนี่ยมีธนูกับมีนมีสองราศีนี้เท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นดูอย่างนี้ หนึ่ง ดูว่า หลังจากวันที่หนึ่งมีนาดาวเสาร์ย้ายจากเรือนการเงินไปสู่เรือนสหัชชะคู่มิตร แปลว่าราศีธนูจะรวยมากขึ้น นะข้อแรกเลยนะราศีธนูเนี่ยนะ ถ้าเกิดคุณลัคนาราศีธนูจริงๆตั้งแต่ห้าธันวาปีสองพันหกสิบสามถึงหนึ่งมีนาสองพันหกสิบหกคุณต้องรวยฟันธง และหลังจาก วันที่ สิบเก้าเมษายนหลังสงกรานต์ราศีธนูจะมีโปรเจกต์โครงการงานใหม่ๆเพียบเลยแล้วเพราะดาวประจำตัวโคจรเป็นราชาโชคคุณหนุ่ม
ครับ อืม
ดาวประจำตัวโคจรเป็นราชาโชคที่ผ่านมาโคจรเป็นเกษตราธิบดีเกษตราธิบดีคือรากเลือดแล้วรวย
อืม
เหนื่อยเหนื่อยมากแต่หลังจากสิบเก้าเมษายนปีหกหกเป็นต้นไปดาวดาวประจำตัวเป็นราชาโชคราชาโชคฉลกเถลา
โอเค
อ่ามีอำนาจราชศักดิ์ตุราชาก็มีบ้านมีที่ดินมีรถง่ายๆสบายๆ
สุขภาพกับความรักเป็นไงฮะ
แข็งแรงดีความรักแล้วแต่เลยตามใจเพราะคนธนูมันก็เป็นคนที่ไม่ได้เลือกหรือจะลงเอยกับใครง่ายอยู่แล้วโดยปกติธนู เป็นคนรักคนยากนะธนูเนี่ย
อืม
แล้วบางทีมีคู่ก็เป็นเหมือนเพื่อนกันแต่มีคนอื่นแล้วนั้นเนี่ยมันทำให้ตื่นเต้นเออผมพูดได้เท่านี้นะ
อืม อ่ะโอเคมังกรล่ะครับ
คนเกิด